เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที เธอก็รู้ ดีเต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไร เมื่อตอนเธอจากไป ไอจริงโน เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร ก็รอ เรียนเชิญทีมงานนะครับเจ้าภาพนะครับ อันนี้เสียใหญ่นะครับจากทาง ภาคตะวันออกนะครับให้ทิปน้องนางแดนเซอร์นะครับขอบคุณ อาจารย์สันด้วยนะครับขอบคุณเฮียสันสุดหล่อของเรา เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย รักนะครับ และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพี ยงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร ก็ รอ เสียงปรบมือสดๆให้ที่มันเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตทีมงานนะครับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับทีมงานเสี่ยบอยจักราชพร้อมด้วยนะครับซอปูนะครับทีมงานเฮียสันนะครับซอนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติเบิร์ดสุปุสุคนพร้อมแล้วบ่เนี่ย
ครับผม มาแล้วครับ
ไม่ได้เปิดตัวอยู่ไหม
โอ้ยอย่าเปิดในรุ่นนี้เดี๋ยวไม่ต้องเปิดครับเตยอย่างเดียว
โอเคเอา วันนี้ทีมงานเขาจัดให้พี่น้องอ่ะพบกับวุฒิชัยสุดหล่อครับ
สวดสวดเห็นนุ่มหมอลำนะครับพี่น้องครับ นี่คือช้างไกรศรต้นแก้วน้องช้างช้างใหญ่นะครับ ไม่ใช่น้องช้างน้อย
ไงไงไง
อ่ะทีมงานเจ้าภาพขอเสียงแน่เลย